ไม่เข้าเลย
สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กับ map Forsaken ไม่ได้ทำคลิปหลาย หลายวัน ไปบวช ไปบวชสามเณร หันมาทำไม อยากมีเรื่องเหรอ พอด ดูชื่อที่กูตั้งดูชื่อที่คอยตั้งดิ
สวัสดี สำหรับผู้ชมที่มาดูคลิปนี้
เอา ยังไม่ทันคุยเลยเกมเริ่มแล้ว
นี่ฉันพูด วันนี้ผมก็จะมาทำการจิ้มฆาตกรให้มันรู้คนนะครับ
ข่อยเล่น noob เล่น noob จะกิน กินที่กลายเป็นฆาตกรเอง เอ้ยกลายเป็น noob เองเออ เป็น noob แค่ส่วนอุปกรณ์อะ อย่างอื่นไม่เป็น
วันนี้ผมจะมา ผมจะมาจิ้มฆาตกรให้มันรู้เลย ซึ่งผมเห็น โอยทีแล้ว
เออเออ
ตัว นี่แกคิดว่าแกเป็นฆาตกร
ฆาตกรฆาตกร
จิ้ม
ฆาตกรเน็ตหลุด
วาย easy
อย่างน้อย เออ เขาบอกว่าเจสัน hitbox กากใช่ไหม
อืมใช่ใช่ ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะทำไมเสียงผมแปลกเพราะยิ่งเกลียด
เสียงแปลก เอ้า ทำไมอัดคลิปแล้วรู้สึกว่าเลื่อนยากจังวะ
ทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็ ช่วยกันฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วย
เออ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ หึ เอ้ย ไอเด็ดติกอดนี่
น้ำไหม
ไอทูไทม์
เอากูเอาเองก็ได้
ไม่มีอะไรอ่ะ มีน้ำอยู่แล้ว สอง สอง สองบ็อกซี่โคล่า
ว้าวฆาตกรเน็ตหลุด รู้สึกง่ายขึ้นมาทันที
อ่าฆาตกรเน็ตหลุดเลย <laughs> หลุดของแท้
โอเคครับ
เล่นเชลสกายต่อ กด ไม่ติด อ่าเวลสามเก้าแล้ว
วันนี้ผมก็จะเล่น
ใจวิวสิบเรื่อง
วันนี้ผมก็จะเล่นเป็นตัวนี้ครับซึ่งตัวที่ผมจะเล่นก็คือ สองครั้งไปไทยนะครับ ผมอ่านเอง ซึ่งผมจะชอบเรียกว่านักจิ้มตูดคน
จิ้มจิ้ม ฆาตกรกำลังใช้ skill อะจิ้มตูดเรียบร้อย
ว้าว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 
แล้วจิ้มตูดกันหลายคนด้วยโหน่ารำคาญ เพื่อนดูเวลาที่เราคุยก่อนไหม ยัง
ที่ผมอยากเล่นตัวนี้เพราะมัน
ยังทนได้อยู่
มันสามารถป่วนได้
ก็เปิดโหมดประหยัดแบตนี้เหรอ
เจสันอีกแล้วซึ่งฮิปโปกะ อะไรวะ
โดนตี
เกิดมันก็ต้อง
เจสันเห็นเราอยู่ใกล้ๆตีทีเรียบร้อยโดน warp อะเราอยู่ไกลด้วยโดน warp อีก อืมใช่ไหมนี่ใช่ไหม ซีซีซีเว
เออทำไม
เคยเห็นฆาตกรได้อยู่ แล้ว ทำไมตายกันเยอะจัง นี่ไงปั่นก่อน
โอ้ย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 
ทำไมวะ
โอ้ย
อย่าลากมาทางนี้สิ อ้าว เกือบโดน
ท่านผู้ชมที่เห็นคลิปนี้ก็น่าจะเห็นคนที่น่าจะโดนอะไรอยู่
<laughs>
ซึ่งน่าสงสารมาก
เกือบตาย
ท่านผู้ชมที่เห็นผมเงียบก็ไม่ใช่แบบทำสมาธิอยู่
ทำสมาธิ
ในการเล่น
เออทำสมาธิหรือว่าไม่มีอะไรจะพูด
ไม่มีอะไรจะพูด
เออนั่นแหละจบ
จบ
เอ้าตีไม่โดนเอ้า ไอ้ skill ใหม่ไอ้ไม่ใช่ skill เลย work ใหม่จากยี่สิบกลายเป็นห้าสิบ ไอ้
แซมขึ้นมา
ขึ้นมา
ลงไปทำไมกูกำลังจะกูกำลังจะจิ้มให้เลยเนี่ย
โอ้ สวนทาง อืม อืม
กูลงไป
อืมอืม
กูลงไปช่วยล่อ
ยื้อเวลายื้อเวลา ยื้อ
ทุงทุง
ไอ้
ตาย เฮ้ยทำไมต้องประตู
ก็จะมาเองอะนะ คิดว่ากระจอกเหมือนเดิม แต่ไม่รู้เมื่อกี้กระจอกเปล่าเฮ้ยเชือกสองอันเลยเหรอ
ตามมัน รอด
ตาบอด โอ้ไหม
แอบแอบแอบนี้ต้องแอบ คนไหนวะ
กล่องปฐมพยาบาลนะหาดิ เดินหาเอาดิ
เฮ้ยลูกดึงนี่ ติม
โอ้ ดูเหมือนว่าดูดเลือดด้วยเว้ย ทิมทีหนึ่งดูดเลือดด้วยอ๋อ
ใช่หยุดเลือดได้
เปิดตาแทบทำไม ตาย
ว้าย
ตาย ตาย เชื่อดิ ตาย ทิม อย่างน้อยไม่ใช่เจสันเวลตันนะก็ยังดี
แทงดูดเลือดเลย
ไม่ได้ตายทั้งแบบแน่เจสันเวลตันเนี่ย วิ่งทาง ลงเลย ลงลง
ปวดทางเลย
ลง
ยังยัง skill แก้เออ โห
ไอ้สัตว์ hitbox กระจอกพอดีเลยตอนนั้น
<laughs> คนไม่คนไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมผมเงียบ กำลังตั้งใจวิ่งอยู่
มีเจสันร่างบวชเป็นแม่ชีซะด้วย hitbox ที่แม่นยำ หกหกหก ย้อนยุคอันนี้ไง เรโทร
วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น วันเอ็กวัน ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ ก็โอ้โอ้โอ้เจอตาฟิงดิปอเอดอแล้ว ทุกคนที่ที่อ่านออกก็น่าจะรู้กันแล้วว่าปอเอดอแปลว่าอะไร
ได้
แต้มเดี๋ยวลงลงกระจับมือเพื่อแทงพวกนั้นแทง
เราแทงเด็กอย่างเดียวเลยใช่ไหม ปั่นเครื่องก่อน
โอ้ my god ตัวเจ็ดเอ็มเจ็ดนั่นไงเด็กอยู่นู่น ทุกคนลูกแทงมัน
เด็กกำลังไล่ฆ่าพ่ออยู่เหรอ
แทงเลยไม่ไม่ไม่ มันมันมันไล่กูอยู่เฮ้ยทำไมต้องไปตู
มา มาหาคอยดิ รู้เปล่าว่าคอยอยู่ไหน
อืม อย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยท่านผู้ชมช่วยผมก่อนได้ไหม ผมกำลังไล่หาอยู่
เนี่ยเหรอ
อืม นะฮะเดี๋ยวว่าแทงเด็กดื้อแล้ว เห็นว่ามันไส้ว่าอยากแทง มานี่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  มานี่มานี่ เจ็บเจ็บโดนเจ็บ
นะ โอ้เด็กน้อยเลยกู
ว้า แล้วมีทางนี้มีทางนี้มีทางนี้ มีทางนี้แล้วครับ ตีมไหม
รอให้กูก่อน จะตายกินไก่ กินไก่เยอะ
กดกดเมื่อกี้กดอีโมดหัวเราะด้วย
นี่มันกล่องปฐมพยาบาล
ไม้ กด easy เลยเอ้ยคนคนโดนโดนไล่ล่าต้องไปช่วย ไม่ทำอะไรเด็ก
เวลาใกล้หมดเมื่อไหร่ แทงนัด
โอ้
พอดเราเก็บเราเก็บเราเก็บไว้ใช้ตอนท้ายเวลาใกล้หมด
ย
พอเวลาหมดปุ๊บแทงรัวๆป๊อปป๊อปป๊อปป๊อเลย
ช่วย ว้าว
เกิดใหม่ได้สองครั้งหรือว่าหาที่นี้ยังหาที่มาร์กไว้ยัง
เกิดมาได้สองครั้งละ เกิดมาได้สองครั้งละ อยู่ทำไมครับตรงนี้วิ่งดีครับรอเลย
อือหือ
โอ้แม่ง ทุกคนเห็นลีลาการหลบการหลบครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห กูยังไม่ได้อยากตายตอนนี้
ชนะชนะก่อนก็ลองพีทพีทเย้
ฆ่าตัวเลยฆ่าตัวเลยฆ่าตัวเลย สอง easy ครับ หวังว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบกับคลิปนี้นะครับ มันจะเป็นคลิปที่ดูน่าน่ารู้สึกเหมือนน่าเบื่อแต่ก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรน่าเบื่อไม่เป็นไรอะ ใครตั้งชื่อภาษาอะไรอ่านไม่ออก ภาษา พอด
อืม
เฟซชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอมาอ่านที่ภาษาอะไรอะ
เวทะ
หรือเฟซมึงชื่อภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมไหนมึงลองมาอ่านชื่อนี้ดิมันคืออะไร ภาษามันคืออะไร อ่าไปแล้ว
ไหนวะ
อ้าว หาย
มาเลยวะ
มา
ว้าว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 
ตายนี้ได้พิน
ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาแทงเพื่อนเพื่อนผมครับ
เอ็นั่นเลยที่ความลำบากเลยแทงตูดเนี่ยรำคาญ
ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวเราแทงไหม นี่ไหนวะ ว้าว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 
แม่ฉลาด อ้าวเฉียด
ไหนวะทุกคน
มันศูนย์เจ็ดเอ็ม
แทง มาประลองกันไหมล่ะอยากแทงวะ
อ้าวเชียร์เลสกี้ทำไมตายง่ายจัง เชียร์เลสกายนั่นแหละ ใครหัวแตกแล้วว่าได้ยินดังบ้องเลย
ไหนวะ
นั่นใช่ไหม มึงใช่ไหม
ไม่ตัวโง่อะ
ว้า เอ้า อุตส่าห์หลบได้ เอ้าเกือบโดน เฉียดเฉียดอย่างเดียว อย่าอย่าอย่าหันมาอย่าแทงตูดคอยอย่าแทงตูด อย่าแทงตุ๊ดตุ๊ด ดื่มโคล่า
เซฟก่อนเซฟก่อนเซฟก่อน
เรียบร้อย
โอเค ตั้งเซฟแล้ว
อย่าคิดว่าจะโดนระเบิดระเบิดแตกไปซะ น่ะ อ่าคือ time combat to be พอแตก
น่าจะความที่ เอส ซี สี่
ไม่ได้ใช้ท่าโจมตีแบบปกติก็เลยก็เลยแตก ก็เลยแตกโดยที่ไม่ได้เกิดใหม่ ตายคน ไอ้เจี๊ยดเลสเล่นตุยตูด นั่นแหละโดน โดน ดีนะที่ไอ้หมัดพุ่งมัน
เนาะ
ยอมตายเถอะ หัวแตก
วันนี้ผมก็จะเล่นเป็นมาเฟียนะครับ
อ่าเป็นมาเฟียใช่ไหม เดี๋ยวเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็ม เจ็ด
ผมจะไล่ ผมจะไล่ตบที่ทั่วเลย น้องนี้กินข้าวเราดีกว่า
อืม ฮะ ดาว โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว จุ๊บ แตกอีกหนึ่ง เหลืออีกสองตัว อยู่ใกล้ๆกัน ชิบตีตรงนี้ได้ เออ
เนี่ยเป็นวันเด็กไอ้วัน
แตก ร้องเร็วช่วยช่วย เลยจ้า หัวแตก เคลียร์ เออ เมื่อกี้บอกว่าจะเล่นวันเอ็กวันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเล่นเชลสกายเพื่อฟังเพลงอีกอัน สองตัวเลยที่มีสองเพลง ตัวแรกศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็ม เจ็ด กับคูคิสกับ แล้วก็อีกตัวก็คือเชลเลสกายกับวันเอ็กวันใช่ไหม
อ๋อ
เราจะมีเพลง ที่ไม่เหมือนใครในตอนที่เหลือคนเดียว <sighs>
ตอนนี้ตอนนี้ไอ้มีเงินสองพัน
เยอะจังวะ
โอ้
คอม บี ทู บี พอด
ได้บอกว่าแล้ว
ได้เวลา
อ่า
โอ้ย skill skill ผ่าน งี้ต้องหนี
ไม่กินหนีรอบนั่นเหรอ
ฉันเห็น skill ผ่านอะ
อืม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 
เดินอย่างเท่ๆ เดินใครอยู่ตรงๆ
อืมอืมอืมตายเลย
เพื่อโชว์แสดง
อืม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 
ไม่รู้เลยอยู่ไหนอะ
ตัวแรกต้องจัดการเลยพิซซ่าแมน
เฉียดชิว ลาไข่จ้า ลาไข่
อืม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 เจอรถตายเหรอ เจอรถตายแล้วไงตายตาย
เชเลสเชเลสมันไม่ได้ชื่อเชเลสกายมันชื่อเชเลสกินไก่ ไอ้ชั่ว
ไก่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 
อ้าว
เราก็
เหลือเอเลียสกับ
ไงสิครับ ยู เอฟ เค เหรอ
เหลือเชลเหลือเอเลียสแท็บแล้วก็ใครวะ ช่าง
ตาย
เอเลียสวิ่ง ไอ้เหี้ยเวลอันนี้มันเจ้าหน้าระดับสามนี่หว่า ตาพิซซ่าไปมันจะเป็นดาวแทน
อ๋อมันรอดอยู่เหรอ
แตก
อืม
เหลือสองตัว พิซซ่าเลือดเหลือหนึ่ง ไอตัวใส่หมวกเลือดเหลือร้อยเปอร์เซ็นต์
พิซซ่าจ๋ามาจ้า
สม นี่คือฆาตกรที่ กระจอก เรียกลูกน้อง คนตายหมดแล้วก็เรียกลูกน้องทั้งหมด โดนต่อยเลยลูกน้องต่อย แต่
โอเคตอนนี้มีเงินสองพันสามร้อยแล้ว
ฝีมือเอ้ยพอด สูตรสูตรเองเป็นแท็บ คอยเป็น บิวเดอร์แมน
ได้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  เอาอยากเป็นมาเฟียมั่งวะเป็นมาเฟียดีกว่า แล้ววันนี้ผมจะมาเป็นมาเฟียทั้งวันครับ
และพี่ก๊อตมีสองเวอร์ชันเวอร์ชันแบบเสื้อสูทจะใส่บิกินี่กับเสื้อใน กับอีกเวอร์ชันที่จะเป็นอะไรนะ ในแบบนั้นที่เห็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร อืม อืมเอา
ฆาตกรออก ฆาตกรออกผู้รอดชีวิตตายกันหมด เขาไม่มีอะไรทำไงมันเล่น มันไม่มีอะไรเล่นพอฆาตกรออกผู้รอดชีวิตตายเลี่ยม ก็เลย ก็เลยเป็นแบบนี้
ห่วงไหม ไปค่อยก่อนห่วงไหม
ฆาตกรคงโหดมากมั้ง ฆาตกรคงโหดมากโหดมากเลยเพื่อนผู้รอดชีวิตตายกันหมดอะ ใช่ไหม
อืม
ผู้รอดชีวิตตายกันหมด ส่วนฆาตกรรอด หายไปไหนวะ ไอ้ฆาตกร ที่คุณ ตุย
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คนเล่นมาเฟียคน
เบา อย่าตกใจ ตรงนี้ไหม ตรงนี้ดีไหม เอ้ยไม่ได้ไปไหนตัวนี้
เดี๋ยวไปหาเชลเลสกายก่อนเมื่อกี้มันขึ้นอะไรวะ อะไรตัวหนังสือสีเหลือง อ๋อเฮ้ย แคมป์แคมป์เราแคมป์ห้องนี้ พอดมาเร็ว
เอ๊ะ มาเฟียที่น่ารำคาญแน่ รู้อะ เถือกว่าก่อนเลยกันกันโอ้ เอ้ย ไม่ได้นะถ้าถ้าลูกน้องมันตีคนได้แสดงว่ามันฆาตกรจะเห็นตัวคนที่โดนตี
เออ
หาที่แอบปะ แม่งไม่สังเกตตัวเลยโอ้
เมื่อกี้ชลิตกินไก่โดนนะ
ฆาตกรมันมิดเนาะ
ฆาตกรไม่มา
นี่
เล่นตานี้จบเดี๋ยวพอเลย
Here we go, folks.
โอ้ไม่งยิงลง
เอาแล้วไง เอาแล้วไง วิ่ง
You won't live to see the next day.
วงแตก
อ้ายลูกน้องมัน
Just shut up and rage quit. You're mine.
ตายเหรอ
ตายสิ
โอ้ โหเห็นมันฆ่าคนตัวนั้นตายแล้ว
โอ้ไม่ มันจะฆ่าเชลเลสกาย เหลือแค่สองคน
โอ้ยโอ้ยโอ้
I love knocking out teeth.
ยเลือดลึก
ตาย ตายเลยเลย
ไปรันวิ่ง
ซื่อซื่อซื่อกูว่าโดนเบอร์ตาย เอ้า เล่นละสาม มาได้ไงพิซซ่าอู้งาน เมื่อกี้มันไม่เห็นมึงเว้ย
โอ้
I gotta buy me and the folks some pizza after this.
เรียบร้อยเรียกลูกน้อง มาเฟียโซ
ระเบิดไว้ตรงนี้
ก็มาเฟียโซไล่ตามมึงแล้วนะ
You won't live to see the next day.
อิมาฮาซู
วิ่งหนีกันทั้งเพลงของแท้เหี้ย วงแตกไอ้สัสกำลังตั้งตั้งวงไพ่แตกเรียบร้อย
โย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 ยิมาฮาซู
You're mine.
พิซซ่าน้อย
เชลเลสกายมันล่อไว้อะ เชลเลสกายล่อ ล่อ แล้วป้อมปืนไม่ยิงมั่งเลยเหรอวะ
You won't live to see the next day.
ป้อมปืนมันไม่ทำงานเหรอวะทำงานยิงลูกน้องอะ แสดงว่ามันยิงแต่ฆาตกร
ไม่มันมันไม่สามารถยิงลูกน้องได้สามารถยิงลูกน้องได้ ไอ้
โชคดี
Maybe it's time to rage quit, eh?
ไปปิดคลิปพอด
บาย
บาย
บายที่ดูคลิปนี้นะครับ
Yeah bye.
ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับชมนะครับบาย